มูลนิธิไทย เตรียมมอบรางวัลการทูตสาธารณะ ให้ผู้สร้างชื่อเสียงให้ไทยในต่างประเทศ ชูนโยบายส่งเสริมนิยมไทย เชิญชวนเสนอชื่อผู้สมควรได้รับรางวัล 1 พฤษภาคมนี้ ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ทั้งนี้บุคคลทั่วไปสามารถร่วมเสนอชื่อบุคคล กลุ่มบุคคล หรือองค์กรที่สมควรได้รับรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี 2566 สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิไทย หมายเลขโทรศัพท์ 02-203-5000 ต่อ 11031
วันนี้เรา มาแถลงข่าวเรื่องรางวัลการทูตสาธารณะ นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่2ปีที่แล้วมีผู้ได้รับรางวัลหนึ่งท่านคือนายแพทย์สุนทรอันตรเสน เหตุผลที่ท่านได้รับรางวัลก็คือว่าท่านทำงานด้วยจิตอาสาจริงๆมา30กว่าปี ท่านเดินทางไปประมาณ10ประเทศตั้งแต่แอฟริกา มาถึง รอบบ้านเรานะครับและยังไปถึงภูฏานไปถึงจีนเพื่อรักษาหู ตัวเลขของผู้ที่ได้รับการรักษาอยู่ประมาณ 70,000 กว่าราย จากผู้ที่ มีปัญหาเรื่องไม่ได้ยิน หรือได้ยินไม่ชัดก็มาได้ยิน แล้วก็จากคนที่เป็นโรคหูซึ่งอาจจะถึงชีวิตได้จำนวนหนึ่ง ก็รอดชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมอทำเนี่ยคุณหมอก็ทำโดยไม่แสวงผลกำไร ไปเองใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวแต่ท่านได้นำความเป็นไทยไปด้วย ผมเชื่อว่านอกจาก คน 70,000 กว่าคนหรือมากกว่านั้นที่ ซาบซึ้งแล้วก็ รู้จักคุณหมอในฐานะคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอทำให้คนเหล่านี้ได้รู้จักประเทศไทย และน้ำจิตน้ำใจของความเป็นไทย ดังนั้น เราก็มีความคิดว่าถึงเวลาที่บุคคลที่ทำความดีอย่างนี้เนี่ยทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเหล่านี้ควรจะได้รับรางวัล รางวัลนี้กำหนดขึ้นก่อนที่จะมีการเสนอชื่อคุณหมอนะครับมีบุคคลที่ทำเรื่องเหล่านี้ คุณหมอก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ามาแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลในปีที่แล้วเป็นคนแรก นั้นเมื่อคุณหมอได้รับรางวัลเนี่ย รางวัลนี้ก็คือมีถ้วยรางวัลที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ มีการสลักชื่อคุณหมอ แล้วก็จะมีการสลักชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลไปเรื่อยๆน่าจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ ถึง30ปีนะฮะที่จะได้รับการเสนอและสลักชื่อแล้วก็จะมีแผ่นโลหะ ที่ติดอยู่ที่ผนังของกระทรวงต่างประเทศก็จะมีการจารึกชื่อ ไปเรื่อยๆมีเงินรางวัล 300,000 บาทซึ่งไม่มากนะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็เป็นเชื้อที่จะทำให้ท่าน ทำดำเนินการในเรื่องต่างๆต่อไปแล้วสุดท้ายก็มีแผ่นประกาศนียบัตรที่เป็นโลหะ เหมือนกัน นะครับ กลับไปที่คำว่าการทูตสาธารณะ คือมันมีคำว่ารางวัลการทูตสาธารณะ ตัวอย่าง การทูตไปเกี่ยวกับคุณหมอที่ทำงานสาธารณะได้ยังไง การทูตสาธารณะหมายถึงการทำงานลงไปที่คนเลย นะครับในที่นี้หมายถึงชาวต่างประเทศไม่ว่าจะอยู่ในต่างประเทศหรือคนไทยคือนอกบ้านเรานี่ก็เป็นชาวต่างประเทศทั้งนั้นละแล้วก็มีชาวต่างประเทศที่อยู่ในเมืองไทย การทูตสาธารณะคือการที่ มีเป้าหมายไปถึงบุคคลเหล่านั้น ถ้าเป็นการทูตมาตรฐานที่เรารู้จักกันก็คือเป็นการทูตในระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล กระทรวงต่างประเทศรัฐบาลก็ไปติดต่อกับรัฐบาลเขา มีกลุ่มหนึ่งที่ทำในลู่ที่สอง ก็คือ คนที่ ทำเรื่องนี้ไปยังประชาชนแต่ไม่ใช่รัฐบาลอันนี้ผมหมายถึงมูลนิธิไทย มูลนิธิไทยเองเนี่ย คือ เป็นดำริของกระทรวงต่างประเทศแล้วก็มีบอร์ดขึ้นมาชุดหนึ่งมีเอกชนนะครับใหญ่ๆของประเทศไทยร่วมอยู่ในบอร์ดด้วย เรามีนโยบายของตัวเองทำงานการทูตสาธารณะเป้าหมายก็คือ ประชาชนในต่างประเทศ ลู่ที่3เนี่ยครับคือลู่ของประชาชน ที่คำว่าการทูตไปเกี่ยวกับเขาเขาทำงานการทูตสาธารณะนี้ได้ด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนที่ได้เรียนไปแล้วก็คือว่า คุณหมอสุนทรเนี่ยคือประชาชน ทั่วไป ที่ไปทำงานแล้วก็ทำได้3อย่างก็คือสร้างชื่อเสียงให้กับ คนไทย ให้กับความเป็นไทย แล้วก็ให้กับ ประเทศไทยด้วย นี่คือ3ชั้นของการทูตที่ทำงานการทูตได้แล้วก็การทูตสาธารณะก็คือเป้าหมายก็คือคนในคนต่างชาตินั่นเองนะครับก็จะเป็นรางวัลที่เราจะมอบให้ในปีนี้ ปีนี้จะมีความแตกต่างจากปีที่แล้ว รางวัลจะมีมากขึ้นนะครับปีที่แล้วมีรางวัลเดียว มี ข้อกำหนดในปีที่แล้ว คือต้องไม่แสวงผลกำไร เอกชนเสนอตัวไม่ได้ ให้เป็น บุคคลทั่วๆไปนะครับ เป็นคนไทยด้วยและปีนี้เราคิดว่า ควรจะขยายวงให้กว้างขึ้น คือมีได้ถึง3รางวัลนะครับอาจจะเป็น1รางวัลหรือ2รางวัลหรือ3รางวัลอันนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการพิจารณา คนตัดสินขั้นสุดท้ายคือคณะกรรมการมูลนิธิไทย ฉะนั้นมีได้ถึง3รางวัลประการที่2คนไทย ก็สามารถ แน่นอนมีสิทธิ์อยู่แล้วและยังเปิดให้กับชาวต่างประเทศที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยคนไทยหรือความเป็นไทยในแง่ใดในแง่หนึ่งอย่างมีนัยยะสำคัญ ขีดเส้นใต้อย่างมีนัยยะสำคัญก็สามารถที่จะเข้า เสนอชื่อได้ เสนอชื่อเองก็ได้ตัวเองเสนอชื่อเองก็ได้หรือมีบุคคลที่3เสนอชื่อให้แทนก็ได้ ปีที่แล้วคุณหมอใช่ไหมครับ แต่ จริงๆแล้วเปิดกว้างนะครับ จะเป็นนักกีฬาศิลปินดารา นักร้องนักแสดงผู้ที่ สร้างสรรค์นวัตกรรม หรือวรรณกรรม หรือการไปทำความดีในรูปแบบใดก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้น เปิดกว้างมากแล้วก็เป้าหมายก็คือว่า ให้ มีความชัดเจนว่าได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นก็อย่างว่านะครับ วัตถุประสงค์เชิดชูผู้ที่สมควรได้รับรางวัล ส่งเสริมให้เขาให้ท่านได้ทำ ต่อไป อันที่3เป็นตัวอย่างให้ คนไทยทั่วไปหรือประชาชนชาวโลกรู้ว่าถ้าท่านมีบทบาทสามารถทำงานส่งเสริมประเทศไทยความเป็นไทยและคนไทยได้ด้วย 1 พฤษภาถึง 31 กรกฎาคม 3 เดือน ในเว็บไซต์ของกระทรวงต่างประเทศนะครับวันนี้ หลังจากนี้เราก็จะส่งในเผยแพร่ขึ้นไปในเว็บไซต์ของกระทรวงต่างประเทศ ในรายละเอียดที่ผมได้เรียนมาทั้งหมดเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีแบบฟอร์มทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นอกจากเว็บไซต์และก็สื่อโซเชียลมีเดียของกระทรวงต่างประเทศทั้งหมดแล้วเนี่ย ยังมีเว็บไซต์ของมูลนิธิไทย ก็คือ www.thailandfoundation เขียนติดกันนะครับตัวเล็ก www.thailandfoundation.or.th แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียของมูลนิธิไทย ทุกช่องทางครับ อยากจะให้พวกเราทุกคนช่วยกันนะครับเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะต้อง เตือนชาวโลก นะครับโดยวิธีการต่างๆในการทำความดีเผยแพร่ชื่อเสียงของเรา ออกไปในทุกๆด้านเพราะว่าเรากลับมาแล้วหลังจากโควิดนั้นสิ่งนี้เป็นหน้าที่ประจำของคนไทยทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วยเฟ้นหาคนที่มีผลงานโดดเด่นเราก็ต้องช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน สิ่งที่เราจะให้กำลังใจกันได้คือให้รางวัลกับผู้ที่ สมควรได้รับเพราะพวกท่านเหล่านั้นทำงานแทนคนไทยทุกคน นะครับ